Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้อยู่กับปาล์มและ Bangkok Gossip ก็สิบกระซิบและตอนนี้เราอยู่กันที่วลาวิว ซึ่งต้องบอกเลยว่าที่นี่อลังการดาวล้านดวงมากๆ โอ้โหอลังการขนาดนี้จะเป็นของใครไม่ได้ เป็นของเขาคนนี้เลย คุณไก่วรายุทธมิรินทจินดา <laughs> ถ้าอยากรู้ความอลังการของที่นี่แล้ว ว่าเป็นอย่างไรไปถามกันเลยดีกว่า <laughs>
ส่วนที่มาที่ไปของบ้านหลังงามๆหลังนี้ล่ะจะเป็นอย่างไรและคงต้องไปถามผู้จัดดาวล้านดวงคนนี้
เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของวราวิวกันดีกว่านะครับ น้องครับน้องครับ คุณไก่วรายุทธหน่อย <laughs> ทำไมวันนี้พี่แต่งตัวชิลจังเลยอ่ะ
ยุดอยู่บ้านไงยุดอยู่บ้านไง
พี่วันนี้วันเปิดตัววราวิวขนาดนี้ชิลๆเลยเหรอ
ไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการ
ครับ
อันนี้เปิดซอฟ
แต่ปาล์มอยากรู้ว่าทำไมต้องเป็นวราวิวครับ
วราคือชื่อตัวเอง วิวคือเป็นแบบบ้านอยู่ชนบท
พี่ไก่ก่อนที่จะเป็นวราวิวเนี่ยจะเป็นที่ถ่าย
ฮะ
location ละครก่อน
ก็แต่ก่อนก็เป็นบ้านไม้ธรรมดาอยู่ริมน้ำซึ่งบ้านลักษณะแบบนั้นนะตรงไหนก็มี
ถูกใช่ไหม อ่าฮะ
แต่ตอนนี้พอพี่ทำอย่างนี้ขึ้นมากาเซโบ
ครับผม
ริมน้ำเจ้าพระยาหลังแรกในประเทศไทย สวยแล้วก็หวานแล้วก็หรูพอสมควร
ครับ
สำหรับเป็น location ถ่ายละครได้ ห้องนอนเป็นพาโนรามาระเบียงนู้นก็นั่งชิวๆโบกี้รถไฟได้เอามาจากดั่งดวงหฤทัย
มีเป็นโบกี้รถไฟด้วย ครับผม
ยกมาเลยค่ะเสียดาย ห้องรับแขกหรูหราก็เป็นห้องกินข้าวไว้ถ่ายละคร
การเลย
ในอนาคตจะเปิดเป็นพรีเวดดิ้งแต่งงานจัดงาน
ได้
เพราะว่าเราสามารถทำเป็นห้องรดน้ำได้
ครับ
ห้องสู่ขอได้ แล้วจัดงานเลี้ยงใหญ่ได้สามารถรองรับแขกได้ประมาณ 200 คน
โอ้โหและอันนี้คือเรือมารับพี่หรือเปล่าครับหางยาวคันนี้
เรือพี่ยังไม่เสร็จค่ะ อันนี้เรือส่งน้ำแข็งค่ะ
พี่ไก่ครับทุ่มงบไปเท่าไหร่ครับ เยอะใช่ไหม
คือเวลาทำอะไรอยากให้มันดีให้มันสวยให้มัน
เยอะ
ให้มันคนพูดถึงก็โอเคก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ก็
คร่าวๆคร่าวๆ
ช่วยคำนวณเอาเองกันแล้วกันนะคะ
บวกลบคูณหารแล้วละตัวเลขน่าจะอลังการอยู่นะเนี่ย
เป็นไงฮะมาวราวิวอลังไหมแม่
ไม่อลังก็ไม่ใช่ไก่นะ ไม่อลังก็ไม่ใช่ไก่นะ
แม่ถูกใจโซนไหนถูกใจอะไรบ้างครับในนี้
ถูกทุกโซนเลยอ่ะ ชอบห้องต่างๆเขาพาไปดูสวยมากเลย
ครับ แล้วคุณแม่แอบไปเล็งอะไรในนี้ไว้ยังรูปปั้นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เล็งยัง
ไม่
คุณแม่เล็งไว้ดิเดี๋ยวหนูไปเอาใส่รถคุณแม่ให้แต่คุณแม่ห้ามบอก
นิสัยเสียนิสัยเสีย
คุณแม่ห้ามบอก
อย่าเอาอย่างนะคะนิสัยเสีย อยู่ดีๆจะมาเอาของบ้านเขาไปได้ไง
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาชมความอลังการงานสร้างของวราวิวกันต่อนะอาจจะอลังสักขนาดไหนแล้วก็ต้องไปถามนักแสดงรุ่นใหญ่เหล่านี้กันดูครับผม
สวัสดีครับป้าก้อย
กูตบอุ้ยขอโทษค่ะ
<laughs> ป้ากล้วยสวัสดีครับเป็นไงฮะเข้ามาวราวิว
สวัสดีค่ะเขา ตื่นตาตื่นใจเมื่อก่อนเป็นห้องห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมแถวนี้อยู่ๆวันหนึ่งพอเดิมเขาเสกมาจากไหนเนี่ยเวลามาทานข้าวกันที่เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันมีพื้นที่เยอะมากเลยกินไม่เหนื่อยเท่ากับย้ายอ่ะ
เวอร์วังอลังมากไหมก็ ครับ เป็นไงครับพี่ดุ๊กสำหรับวราวิวที่เข้ามาอลังไหมครับพี่
ก็อลังมากอะวันนี้นี่ถึงกับขนลุกเลย อันดับแรกเลยนะทางเดินเข้ามา เราได้ความรู้สึกแบบเหมือนอยู่ต่างประเทศโผล่เข้ามาปุ๊บอ่ะมุมนั้นก็เป็นอีกแบบ มุมนี้ก็เป็นอีกแบบ คือถ้าเป็นพี่ไก่ต้องไม่ธรรมดา
ใช่ไหมฮะ
หรืออีกคำหนึ่งคือไม่ปกติ
ที่เห็นนี่แค่บรรยากาศภายในบ้านนะครับ สาธยายวันเดียวละไม่หมดจริงๆอ่ะพรุ่งนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศของร้านกาแฟวราคอฟเฟ่กันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ